อ่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอุดมศักดิ์ กิด่วน ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอตากฟ้า วิสัยทัศน์ในด้านการบริหารงานเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ตามที่ พี เอ ตากฟ้าได้รับการรับรองศูนย์ราชการสะดวกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ภายใต้สโลแกนสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ประกอบกับในสถานการณ์ปัจจุบัน กฟผ.ได้มีคู่แข่งทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่จะให้ลูกค้าอยู่กับเราได้อย่างยั่งยืน คือการเข้าถึงลูกค้า ซึ่งกับผมมุ่งเน้นส่วนงานสำคัญคือ ส่วนงานตามภารกิจ สนับสนุนให้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริการลูกค้า เช่น การใช้ smart card reader โดยไม่รับสำเนาบัตรประชาชนในการรับคำร้องขอใช้ไฟ ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าใช้บริการจากแอปพลิเคชัน พี เอ Smart Plus ในการขอติดตั้งมิเตอร์ ชำระค่าไฟฟ้า ชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ แจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง หรือร้องเรียนเรื่องต่างๆ จัดให้มีการแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้องผ่านกลุ่มไลน์ลูกค้ารายสำคัญ เช่น รายกลุ่มผู้นำชุมชน รายกลุ่มผู้ใช้ไฟรายใหญ่ เพื่อรับแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้องได้อย่างทันเหตุการณ์ และเป็นประโยชน์ในการสื่อสาร หรือแจ้งให้ลูกค้าได้รับทราบว่าปัจจุบันได้ดำเนินการแก้ไขไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว ให้ความสำคัญในการนำปัญหาข้อร้องเรียนมาถอดบทเรียน ปรับปรุงกระบวนการต่างๆ เน้นย้ำทีมงานแก้ไฟ และทีมงานก่อสร้างหากเจอเถาวัลย์หรือกิ่งไม้ใกล้แนวสายไฟฟ้าในระบบจำหน่าย ให้ดำเนินการแก้ไขทันที เพื่อลดปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้อง ส่วนงานด้านธุรกิจเสริม พี เอ ตากฟ้ามีเครื่องอัดประจุ ดี ซี Charger ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ให้บริการลูกค้าที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเป็นการรองรับอัตราการขยายตัวของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต สนับสนุนและประชาสัมพันธ์ส่งเสริม เรื่องการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปกับ พี เอ ซึ่งปัจจุบัน พี เอ ตากฟ้าได้มีลูกค้าติดตั้งโซลาร์รูฟแล้วจำนวนหนึ่งราย คือวัดตากฟ้าพระอารามหลวง ติดตั้งขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ สามเฟส เชิญชวนให้ผู้ใช้ไฟรายใหญ่ ให้รับบริการของ พี เอ ในการบำรุงรักษาหม้อแปลงประจำปี และทำความสะอาดลูกถ้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายไฟ พี เอ ตากฟ้า เรามุ่งมั่นและเต็มใจให้บริการประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการอย่างสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย เราพร้อมแล้วที่จะยกระดับความเป็นผู้นำด้านพลังงานไฟฟ้าในยุคดิจิตอล นำพลังงานสู่ประ ประชาชนและภาคธุรกิจแค่ปลายนิ้ว ผ่านการยกระดับบุคลากร กระบวนการ และเทคโนโลยีดิจิตอลพร้อมรองรับตลาดไฟฟ้าเสรี